สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ตอนนี้กำลังลงจอหนังครับอยู่ที่วัดบ้านนาโนน ตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับ เป็นงานบุญ กุ้มข้าวใหญ่บุญประจำปีครับของวัดบ้านนาโนนนะครับ อยู่ข้าง เจดีย์ครับ เจดีย์ พระธาตุหนุนดวง งานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ งานเริ่ม ยี่สิบเจ็ด แต่เรามาตั้งล่วงหน้าไว้โอ้วันนี้ ยี่สิบสาม โอ้ตายมืออยู่ครับ เนื่องจาก มืออื่นมือฮื้อ บ่ว่างครับทีมงานมีงานเวทีก็ต้องมาตั้งไว้ เพราะว่ามีงานเวทีหอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ทีมงานได้ต้องมาตั้งล่วงหน้าไว้ อันนี้ลงจอขนาด สิบ เมตรครับ โอ้
เดี๋ยวก็เจ็บสวงอยู่ดอก
เจ็บไปจริง
สี่สั้นบ่
แมนแมนแมน เออฟัง ฟังกัดกัดสนุกมัน
ฟังสนุกเว้ย จะกี่ลูกวะขึ้นคือเสียวเลยวะ ฟังเด้อฟังฟังฟัง เอาเอาเอาที่เอาที่ มันหล่มมันหล่มมันหล่ม ลงลงมาให้นี่ลงมาให้นี่ก่อน ว่าปล่อยใส่เล็กกระสอบว่า สามเนาะเอาใส่สวมสวมไปเลยสวมไปเลยเด้งเด้ง
นี่ครับบรรยากาศจัดเตรียมงานครับ มีทั้งสอยดาวแล้วก็มหาลัยกอไก่ วันที่หนึ่งมีนาครับพบกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร วันที่ยี่สิบเจ็ดพบกับหมอลำซิ่ง โอ้ตอนนี้ขึ้นโคมจอใกล้เสร็จแล้วครับ อ๋อเล็กเลือกสนิทป่ะ เล็ก
ยุ่งขึ้นดิตอนนี้
เนี่ย
บ่ได้มา
เอา
ตำราก็มีข้างหลังมันมีสีได้อยู่อันนี้
มันหน่อยบ่ บ่
อยู่ข้างนี้อันนี้ ตอนหนึ่ง บ่ได้ขึ้น
มันหน่อยบ่เอาตัวนี้
เอาบ่
อืม
เอาเลย
เขาลงจากรถมาลำไปให้นั่น ทางอันนี้
เออ
เอาตัวไหนมา
ผมก็เอาลงอันนี้เอาลงไปตัดท่อนหนึ่งดิ ธรรมดาก็หกเสียนเป็นบ่ล่ะ
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบกเอา เอาบ่ล่ะ
เดี๋ยวที่เราไปจะไปเอา
ไอ้หมอไปแบกเล็กเท่านั้นหมอมา ท่อนที่อยู่อยู่ข้างอันนี้ที่จะดึงออกดึงดึงเขาดึงออกดึงเขาอยู่
ว่าแล้วให้เอาขึ้นรถไว้กันใจมือนั่นก็
แต่ว่า มันก็ต้องถามันต้องไปปลดมันออกก็ก็มั้ง
ตัวเดียว
เออ
บอย
อย่าฟอกใส่
ใจเย็นใจเย็น นี่อยังลงแค่นี้ละ
กระเป๋าครับ น้ำไผ่เลยนี่
น้ำชั้น
อืมน้ำน้ำไก่จิบสวงกันได้นี่
อย่าสูบบ้างสูบเนี่ย เอาออก
เอาใส่ตะกร้าไว้ครับไปก็เดียวดอกไว้
ของเขา สมบัติเขาเสียยากอีก
สมบัติบ่อยบ่
เนี่ยสันนี่ก็บ่ใช่กากบาทเนาะ
อันนี้ฟังงู
นี่เด้อ
เดี๋ยวของฟังกูอยู่นี่นี่
โอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
้
อย่าเพิ่ง
ลงมาสูบยาก่อนลงมาสูบยานี่
ลงมาสูบยาเดี๋ยวไปแบกเล็กก่อน
อู้สันเดียวนึงข่อยยกใส่เอากระดอก
เออยกกันแล้วใส่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มาแบบบอก ยังมาสิหลบ นี่ดิ
แล้วไม่เห็นก็ขึ้น
เอาแล้ว
ยังมาสิ นั่งขานั่งขาสูบยาคือว่า
จะบอกไอ้จ้าหน่อยหัวไหลเงี้ยเจ็บสวงอยู่
โอ้ยมาสูบยาก่อนถึงมาให้คนละม้วนละจะตีกันไหม
นี่ดิ เดี๋ยวมาเล่นสิจ้าอันเสียวเอายาไปให้หรอก
คนละม้วนยังมันจะม้วนเนาะสองม้วนเนาะ
เออ
สองม้วนคนละม้วน
คนจะคนเนาะ
เออสองสองคนครึ่งสองคนครึ่ง
แล้วเขากินหยัง
ก็มานับเจ้า
แล้ว แล้วข่อยกินยังบ่เหนียว
ได้เรา
ก่อนมาเป็นคนบอกดิหายใจหน่อยก่อนมาเป็นคนบอกดิ
ไหน ไปไปขี่รถไปหาเราวะเงินซื้อเรา เงินวะ
นะ
โอ้ ต้นลำโพงมาแล้ว ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกด Subscribe
น้ำมันขาด
คือได้อ้าวบ่ครบนะ บ่ครบนะ
มันขาดตัวหนึ่ง นี่มันขาดอยู่ใจบ่ มันสาม หนึ่งสองสามสี่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ว่ามันช็อกช็อกโกแลต หอมดีเลยนะ